สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเอมมี่จะพาไปเก็บลูกอัมเบอรี่หรือเรียกว่ามะยมหรือลูกพรุนนะคะ แต่น้องเอมมี่ขอเรียกว่าลูกมะปริงนะคะ เพราะว่าเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดมากเลยค่ะ จะเก็บเอาไปดองค่ะ นี่นะคะ ก็ลูกเหมือนเชอรี่เลยนะคะ เห็นไหมคะเก็บไปมันอยู่สูงมากเลยค่ะ นี่เป็นดอกกุหลาบสองข้างทางค่ะ ที่ธรรมชาติมากๆเลยนะคะ มีดอกกุหลาบนะคะเต็มไปหมดเลยนะคะ ช่วงนี้หน้าร้อนนะคะ ดอกไม้ก็เริ่มออกนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศค่ะ ทางเดินไปเก็บลูกแอมเบอรี่ของน้องเอมมี่นะคะ ก็เป็นธรรมชาติได้ยินเสียงน้ำค่ะ คุณสามีเดินมาตามแล้วค่ะ เนื่องจากออกมาเป็นเวลา1ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ คุณสามีตามให้กลับบ้านค่ะ เมื่อน้องเอมมี่กลับมาถึงบ้านนะคะ น้องเอมมี่ได้นำลูกแอมเบอรี่นะคะ มาล้างนะคะทำความสะอาดค่ะ เห็นไหมคะได้มาเยอะเลย ก็เด็ดหัวเด็ดท้ายนะคะ คัดไอ้ลูกที่มันสวยๆนะคะ เพื่อเอามาดองค่ะ หลังจากนั้นก็มาตั้งน้ำร้อนค่ะ ต้มน้ำเกลือนะคะ ประมาณ 15 นาทีเนาะเพื่อให้เกลือมันออกรสชาติที่กลมกล่อมมากกว่าเดิมนะคะ วิธีการดองค่ะ หลังจากนั้นน้องเอมมี่ก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ตั้งรอให้น้ำเย็นค่ะ มาล้างขวดค่ะด้วยน้ำร้อนนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อนะคะ สามารถเก็บไว้ได้นาน เราก็นำลูกแอมเบอรี่เข้าไปใส่ขวดและใส่เกลือลงไปค่ะ ต้มน้ำเกลือแล้วก็ต้องใส่เกลือผงลงไปอีกนะคะ เพื่อให้มันเค็มนะคะ แล้วก็ตักน้ำเกลือใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็ซีลนะคะ เพื่ออย่าให้ อากาศเข้าไปนะคะ ถ้าอากาศเข้าไปแล้วมันอาจจะเปื่อยได้เนาะ เราก็ดองไว้ค่ะ ทิ้งเอาไว้ประมาณ 3 วันนะคะ ผ่านไป 3 วันแล้วค่ะ เร็วมากเลย ลูกก็เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองแล้วค่ะนะคะ น้องเอมมี่ค่ะ วันนี้จะมาชิมนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ แต่ว่าลองแอบชิมไปแล้วนิดนึงค่ะ กรอบมาก จะชิมกับกะปินะคะ มันเป็นกะปิใต้นะคะ เอามาจากเมืองไทยนะคะ ขอบอกเลยว่าค่ะ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดมากถึงรสถึงพริกมากเลยนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ ชอบคลิปของน้องเอมมี่นะคะ ขอฝากกดไลค์กดหัวใจ กดแชร์ และกดติดตามให้กับน้องเอมมี่ด้วยนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ